หลังจากที่ทำคลิปลงไปตอนแรกนะครับ ที่ทาง ทำการตั้งกล่องไว้นะครับ ก็ผึ้งก็จะเข้าทยอยเข้าแต่ละกล่องเยอะเหมือนกันครับผม เยอะมากครับ <coughs> วันนี้วันที่1ธันวานะครับ1ธันวา2564นะครับผม ออกมาเช็คกล่องผึ้งนะครับและจะมีการย้ายผึ้งกลับไปบ้านนะครับที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ย้ายไปแล้วอยู่ที่6รังนะครับผม6รัง ส่วนตัวนี้เข้าอาทิตย์เดียวก็เข้าครับตัวนี้ครับตั้งแต่ทำคลิปลงไปนะครับ กล่องนี้เข้าอีกแล้วนะครับ ตรงนี้เข้า2รอบแล้วนะครับ เข้าแล้ว เปิด อีก
โอ้เพิ่งเข้า นี่มันมาด้านข้าง
โอเคเพิ่งเข้ามาได้ไม่ถึง4วันนะครับ ไปดูอีกกล่องหนึ่งกันครับผม พื้นที่ติดถนนนะครับ <coughs> โรงไม้รับซื้อไม้นะครับ กล่องนี้ไม่เข้านะครับ
แม่สุดยอดเลย1 อาทิตย์
แม่เยอะ รังนี้1อาทิตย์แล้วนะครับ ไปเลยยกเลย
ยกเลยมันจะแตกทื่อ มาถ่ายด้านข้าง
โอเค
โอเคไหม
โอเค
สัก1 อาทิตย์ค่อยมาเยี่ยม ไม่ได้ รอพ่อก่อน
รังนี้ก็เข้าอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ตั้งไปตั้งแต่ลงคลิปนะครับผม ลงคลิปที่แล้วนะครับ ก็เข้ามาวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ตอนนี้ก็วันนี้ก็วันที่ 1 วันหวยออกนะครับ วันที่ 1 ธันวานะครับ 64 นะครับผม เข้ามาแล้ว 5 วันนะครับ
แล้วก็ย้ายเข้ามาอนุบาล
ตอนนี้ย้ายเข้ามานะครับคือผึ้งมันเข้ามาเกือบทุกวันนะครับผม ตั้งแต่ตั้งล่อมานะครับ
จะมาอีกสองกล่อง
เดี๋ยวไปเอามาอีก2นะครับ แล้วก็ที่ของผมก็เข้าอีก4นะครับ ก็เยอะเยอะเหมือนกันเฉพาะ2อาทิตย์2อาทิตย์นะครับผม